ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ พี่สาวคนสวย ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello.
ค่ะสเปน ก็โอเค มีที่เก็บของอย่างดีนะคะ เพิ่งเดินออกมาจากโรงแรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะคะ พี่สาวคนสวย เราอยู่ที่ไหนนะคะ เกรนาดา เรากำลังจะไป เอ่อ สถานที่สำคัญก็จะเดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังหาทางข้ามถนนเอ่อ
เอางี้เลยเหรอ
เราเมื่อเช้าเนี่ยเรานั่งรถไฟหมด หก ชั่วโมงมาจาก มาจากบาร์เซโลนา แล้วก็มาถึงแกรนาดาตอนบ่ายหนึ่งครึ่งนะคะ ตอนนี้เราได้เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เป็นโรงแรมเก่าอยู่ในเมือง แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเที่ยวเล่นนะคะ
Red
เมืองนี้เป็นเมือง เอ่อ ทางใต้ของสเปนนะคะ อากาศร้อนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยวันนี้น่าจะประมาณ
แต่ว่ามีลมนะวันนี้แบบร้อนแต่มีลม
สามสิบ
โอเคนะ
อ่าสามสิบ ใช่ไหม
โอเค walk walk
ตรงนี้เป็นถนนที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเป็นโบสถ์ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่สำคัญของเมืองนี้อีกหนึ่งโบสถ์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยว เอ่อ ที่ปราสาทอารัมบากัน เราอยู่ที่นี่สองคืนเนาะ คิดว่าเมืองนี้เดินง่ายกว่าบาเซเยอะเลยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้เนาะ ชื่อแกรนาดา มีสถาปัตยกรรมหลายรูปแบบ แนวออกแขกแล้วก็คริสต์ผสมผสานกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดู พรุ่งนี้จะพาไปดูปราสาทนะคะ อันนี้รถเมล์นะยาวมากเลย รถเมล์ของที่นี่ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าไป อ่า ดูโบสถ์แล้วนะคะ อ้าว พี่สาวคนสวยหาย เดี๋ยวรอพี่สาวคนสวยแป๊บหนึ่ง <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอเค ตรงนี้เนาะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไปเจอแบบว่าโบสถ์สวยๆ สวยมาก เสียงดีเนาะ แกขายเทปด้วย เมืองนี้เป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างแขกเอ่อประวัติศาสตร์จะมีแขกมีคริสต์นะคะ แล้วก็มีเอ่อชาวยิวนะคะ ผสมกัน ร้านอาหารตรงนี้เยอะมากเลยอะเนาะ ร้านอาหารมุมนี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามานั่งกินอาหาร ระหว่างมื้อ
ระหว่างมือไหนอะ
กลางวันกับมื้อมืด ไม่รู้มื้ออะไรแล้ว
บนไก่
เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันเนาะ
ใช่
วันนี้กินน้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีแรงเดิน จริงๆเราอยากกินร้านนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
คูนีนี่ แต่ว่าเขาเต็มนะคะ แล้วก็พนักงานบอกว่าไม่มีที่นั่งแล้วมันฟูอ้าว
ไม่แล้วฉัน
อันนี้ ซอส ซุปใช่ไหมคะ ร้อนไหมที่สำคัญเย็นหรือร้อนคะ
กินก่อนนะ เย็น
เฮ้ยเย็นเหรอ ซุปเย็นเหรอ
มากไม่ไปกินชิม
อาหารนะ นี่ เป็นพาสต้า นี่ อันนี้ไม่เคยกินเป็น spinach
ชีวิตที่มาเที่ยวเมืองนอกแล้วกิน cold soup แล้วแบบ โอ้กูจะบ้าตาย
<laughs> เป็นไงคะ รสชาติมันเป็นยังไง พี่สาวรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
คือคือมันพูดไม่ออกเลยว่า
เข้าใจเลยเสียดายเงินเนาะ
ใช
อุ้ยร้านข่นมเค้กป่ะ กินขนมเค้กแทนไหม homemade cheesecake สี่เหรียญต่อชิ้น นี่วิดูดีอะ
ไม่ไม่มี
เฮ้ยดูดีว่ะชีสเค้ก homemade อ่ะเดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อนเอาไปดูรองเท้า พี่สาวจะได้สบายใจดูรองเท้าดูรองเท้า
ฮะ
เดี๋ยวเราอาจจะไปกินร้านอื่นกันเนาะ
เนาะ พี่สาวไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่สาวมียี่สิบบาท ซื้อไม่ได้ที่เห็นตรงนู้นมาคนเยอะ
ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยร้านนี้อยากนั่งกินร้านนี้ดีกว่า
เอาไหม เอาไหมไปอ่ะพี่สาวจะกินร้านนี้ปะ
พี่สาว
พี่สาวจะนั่งข้างนอกไหม หรือจะนั่งข้างใน พี่สาวไปถามเขาก่อนมีโต๊ะไหม เออร้านนี้
ซีฟู้ดซุปดีกว่าแก้แค้นแม่ง
พี่สาวกินร้านใหม่แล้วนะ เรามาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ร้านเมื่อกี้ไม่รอดใช่ไหมคะ อ่ะ ร้าน นี้ดูดีเชียว
Oh my goodness
โอ้ my goodness เลยนี่
seafood soup แม่งเชื่อไหมว่าราคาแม่งเท่ากับร้านนั้น
นี่ หรอ อันเมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้ไอ้ seafood soup ใช่ไหมที่ดูเนี่ยมัน เก้าจุดห้าอีนี่สิบจุดห้าแพงกว่าแค่บาท
โอ้ my god
เดียวอ่ะ Oh my god แล้วดูหน้าตา look at it
เออ
and
เออ พี่สาว พี่สาวร้านนี้ happy มากกว่าไหมคะ
ยังไม่รู้เลยขอกินก่อนแต่ก็ดู look ดีกว่า
โอเค โอเค ตอนนี้พี่สาว happy แล้วนะ โอเค อะอะไรนะคะอ่ะเซอร์ไพร
Cold soup
ส์เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นอะที่เป็น waiter waiter เขาบอกว่า cold soup มันไม่มีในโลกนี้ใช่ไหมหรือเขาพูดว่าอะไรนะ
อืม
ซุปต้องร้อน
สิใช่เขาบอกว่าถูก
ซุปไม่ควรเย็น first time ที่โดนหลอก
ใช่
โกรธไหม ไม่โกรธเป็นประสบการณ์ใช่ไหมคะ
อบิ
a bit โอเค โอเค
เป็นแบบเลือกเลือกอาหารของแบบตัวเองไง
เวลาเราเจอสิ่งไม่ดีเนาะ เราก็จะเจอสิ่งดีกลับคืนมาใช่ไหมคะ
yes
เพราะว่าเรามาท่องเที่ยวเราก็ต้องเจอสิ่งที่แบบว่าเราไม่คาดคิด แล้วเราก็มาเจอสิ่งที่เราคาดคิด ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องคิดว่ามันเป็นการท่องเที่ยวแบบ
อุ๊ย
adventure ของเรา อย่าไปคิดมากเราก็ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ เราก็มาร้านอาหารใหม่
เข้าใจ
seafood soup ร้านนี้เป็นไงคะ
ไม่ที่จริงอร่อยมากแต่คิดว่าสไตล์ของสเปนอ่ะไม่เหมือนของอิตาเลียน
พี่สาว อ๋อเหรอ
อ่าอิตาเลียนเขาจะใส่แบบใส่มะเขือเทศใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซุปอ่าแต่เนี่ยมันไม่มี
อ่า
อ่าแล้วรสชาติเนี่ยจริงๆนะ
เหมือนอะไรนะ อาหารไทย
นิดนึงถ้าใส่อะไรนะใส่มะขามก็คือแกงส้มนิดหน่อยเออเพราะว่าคุณดูสิคะสีเหมือนแกงส้มแต่อร่อยนะคะ
มะขาม มะขามเปียก เออ ใช่ ร้อน at least พี่ว่าไหมคะ คนที่นี่แต่งตัวสวยอะ่ะ คือมันเป็นเมือง summer หรืออะไร something เนอะทุกคนแต่งตัวแบบว่ามีสไตล์มากเลยอะเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยนะ มีคนแบบเดินผ่านเนี่ยแบบคือใส่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะนี่นะคะ ไม่โง่แล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยอยู่บาร์เซโลนาทั้งวันใช่ไหมแล้วแบบเดินออกไปคือแบบพอไปถึงเกาดี้เอ่อบ้านที่สวยๆของเกาดี้แบตหมด ไม่มีแบตเหลือเลยค่ะ มีทั้งเอ่อแบตโทรศัพท์หมด แล้วก็แบตที่ชาร์จก็หมด แล้วก็ไม่ได้เอาที่ชาร์จโทรศัพท์ออกไป ซึ่งที่ชาร์จโทรศัพท์ที่มันเป็นแบบว่าเหมือนหัวของยุโรปอะค่ะ ลืมไว้ที่ห้อง กลายเป็นว่าเมื่อวานคือแบบเดินแบบไม่มีโทรศัพท์
เดินเรื่อยเปื่อยจริงๆ
เดินเรื่อยเปื่อยของจริง คือแบบไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย
nothing
เมื่อวานเนี่ยเดินทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นห้าพันเก้าสิบหกกิโล พี่สาวคนสวยบ่นหนักมาก <laughs> เมื่อยเท้า ดิฉันก็เมื่อยเท้ามากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าที่ชาร์จของยุโรปนะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะ ตัวเอง ถ้าตัวเองเอาชาร์จมาต่อเนื่องเป็นแบบนี้มา ตอนนี้ก็เลยมานั่งทานอาหารใช่ไหมคะ ก็ชาร์จแบบว่า เอ่อ
แคทเอามาอีกทีหนึ่ง
ทั้งสองอย่างไปเลย
ไม่ได้บ่นว่าเมื่อยมากบ่นว่าไม่น่าจะเชื่ออินสตาแกรมผู้หญิงฝรั่งคนนั้นเลย
ค่ะ อ่าอ่าอ่ะเล่าเล่าสิเล่าเรื่องเล่าเรื่องสิคะพี่สาวคนสวย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะเราก็เห็นรูปรูปหนึ่งบนอินสตาแกรมเราก็ส่งให้แคทอุ้ยพี่ติ๊กอยากไปตรงนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าประมาณว่าเออเราก็อยากไปแคทก็อุตส่าห์ทำการบ้านอย่างดีเลยอุ้ยพี่ติ๊กเดี๋ยวคนเนี้ยพาจัดเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
อืมอืม
หลังจากได้ไปเกือบครึ่งวันนะคะท่านผู้ชมคือแบบระหว่างทางมันก็โอเคสนุกไงแต่แบบ
อ่า
แต่คิดว่ามันเป็นประมาณสามชั่วโมงที่เราเดินใช่ไหมคะ แต่ไปเห็นนะมันเป็น facade อันเดียวแล้วแบบระยะถ่ายรูปก็มีไม่มีอะไรเลย nothing อ่ะ โกรธอ่ะ
เนาะเสียเวลาไปครึ่งวัน แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็มองมุมบวกเนาะเราได้เดินเรื่อยเปื่อยไง
ใช่ ใช่เดินเรื่อยเปื่อยแต่ว่าที่จริงแล้วเราก็
เออเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น
เราก็เลยพาไหมคะ
แต่เมื่อวานสนุกมากนะพี่
สนุก
ไม่มี Google แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ใช้ความจำนาทีสุดท้ายของ Google แล้ว Google ก็บอกว่าเออโอเคเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวตรงที่ Massimo Massimo เอ่อร้านเสื้อผ้า แล้วก็ตรงไปก็จะถึงโรงแรมทางเข้าโรงแรม หมายถึงว่าถนนที่เข้าโรงแรมเราคือลาลัมบ้า แต่ว่าเราเกิดอาการหิว เราเจอมาซิโมแล้ว
ต้องใช้คำว่าหิวโหยมาก
หิวโหยแล้วเราก็เลยไปหยุดกินอาหารกันที่ร้านร้านหนึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยเราทานอาหารเสร็จแล้วก็แบบมีทานเครื่องดื่มอะเนาะก็แอบจะมีแบบว่าหัวเราะกิ๊กกักกันเล็กน้อย ในขณะนั้นเนี่ยก็คือเริ่มเดินออกไปเหมือนจะเดินทางกลับโรงแรมคิดว่าถูกต้องแต่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มี Google ไม่มีแบตไม่มีอะไรเลย เดินไปถึงครึ่งทางไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถามเขาว่าทะเลไปทางไหนเพราะรู้ว่าบ้านเราไปทางทะเล
อ๋อว่า แคทแคทเล่าให้ฟังว่าเขาชะงักอะตอนแคทไปถาม
<laughs> เขาตกใจนึกว่าเป็นสแกมเมอร์
แคทแคทลืมแคท
เราเป็นสแกมเมอร์หรือ pickpocket ใช่ไหม เขาก็เลยแบบสะดุ้งโหยงแล้วก็โดดสามวา
ซึ่งที่ไม่เห็นตอนนั้น
แล้วดิฉันก็ทำหน้าหวานใส่เขาว่าแบบขอโทษนะคะ เออดิฉันเนี่ยถามทางหน่อยค่ะว่าทางไปทะเลเนี่ยไปทางไหน แล้วเขาก็บอกว่า เออคุณเดินมาผิดทางนะ มันคือข้างหลัง เราสองคนก็เริ่มแบบ
ซึ่งซึ่งซึ่งเดินมาเมามากเลย
<laughs> ก็เลยบอกเพิ่นว่าขอขออภัยค่ะพอดีโทรศัพท์แบตหมดแล้วก็ไม่มีที่ชาร์จ แล้วก็ blah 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 เขาก็หัวเราะแล้วเขาก็เดินจากไป เราสองคนก็เลยหันหลังแล้วกลับเดินใหม่ คราวนี้พอเดินไปสักพักหนึ่งพี่พี่สาวคนสวยก็บอกว่า กูไม่ไหวแล้วมึงเรียกแท็กซี่ให้กูหน่อย กูเดินไม่ไหวแล้ว
อันนั้นของจริง
<laughs> แล้วพวกเราก็พยายามจะแบบให้แท็กซี่
ใช่ให้แท็กซี่
ให้แท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่มีเลย ให้แท็กซี่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหัวเราะกันท้องแข็งฉี่แตกกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ สุดท้าย
สรุปว่าเราก็ได้แท็กซี่แล้วก็โอเคแท็กซี่ก็น่ารักมากวนกลับมารถมาส่งเรา แล้วก็บอกเราบอกทางเราว่าโอเค คุณเดินไปอีกประมาณสิบนาทีนะ ก็จะถึงโรงแรมเธอ เพราะว่าถ้าถ้าฉันน่ะไปส่งหน้าโรงแรมเธอเนี่ยรถมันจะอ้อมมาก เธออาจจะต้องเสียเงินเยอะเขาน่ารักมากนะคนสเปนน่ะน่ารักเนาะ
ใช่ เอาจริงเขาไม่ค่อยโกหกเขาไม่หลอก
เออเออเขาไม่โกหกเขาไม่หลอกลวงแล้วเขาก็แบบว่าจริง
ใช่ใช่
ๆ นะ พอเราบอกว่าเรามาจากเมืองไทยนะ
ทุกคนจะเฮฮามากเลย
เขา happy กันหมดเลย
เออ
เฮ้ย จริงเหรอ love Thailand love เออมาสเปนคราวนี้ก็ไปอ่านรีวิว
ใช่แต่ที่
แล้วก็มีคนเตือนเยอะมากว่าแบบให้ระวังเรื่อง pickpocket เออจน
จน panic อะ
panic อ่ะจริง ๆ เนี่ยแบบคือมีการวางแผนล็อกกระเป๋าแยกเงิน blah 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 แม่งจะ panic panic จริง ๆ นะ พี่สาวคนสวยบอกว่า มึงไม่ต้อง panic พี่สาวบอกว่าไม่ต้อง panic แกเราไม่ดึงดูดคนไม่ดีขนาดนั้นหรอก
ใช่
เออแล้วพี่สาวคนสวยเนี่ยไปวัดไปโบสถ์นะ
แล้วก็
ก็ทำบุญหนักมาก
ไม่
คือขอให้ถูกหวยร้อยล้านเป็นเจ๊อ้อยสอง
ทำบุญ
ใครให้อะไรก็ไม่เอา
เออคือประมาณนั้นแหละ
ไม่ก็ ของหนูว่าโดนคุณป้าคนนึงอ่ะ ตรงที่โบสถ์อ่ะ เขาจะเอากล้องมาให้หนูถ่ายรูปให้เขาหนูบอกไม่ คือปฏิเสธไปเลยต้องหัดปฏิเสธให้เป็น เพราะเราต้องเป็นคน local ในต่างแดน เราจะปลอดภัย
ใช่
เนาะ เพราะว่าถ้าเราทำตัวเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวใช่ไหมเขาก็จะเห็นเราทันทีว่าเราแบบเราโดดเด่นอ่ะเราเป็นนักท่องเที่ยว
เออแล้วถ้าเกิดคุณคุณซื้อของเยอะๆเนี่ยคุณไม่ต้องใส่ถุงเยอะคุณก็หากระเป๋าใบหนึ่งแล้วเอาของทุกเราเนี่ยหมกอยู่ในถุงคุณว่ามันก็จะไม่รู้ว่าคุณน่ะซื้อของอะไร เข้าใจนะคะ
อ่าอันนี้ต้องฟังนะคะ เพราะว่าพี่สาวคนสวยช้อปปิ้งหนักมาก พี่สาวคนสวยรู้วิธีที่จะแบบว่าทำให้มันดูแนบเนียน
แนบเนียนฉันไม่ได้ช้อปปิ้งเลยเลยนะ
เอ่อ ฉันไปซื้อผักซื้อส้มกลับบ้าน ซื้อกล้วยกลับบ้านเออ
ใช่นี่ฉันวางแผนไว้แล้วตั้งแต่แรก
เออใช่ไหมใช่ไหม คือจริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดว่าหนุ่มสเปนกับสาวสเปนหล่อสวยนะจริง
จริงเหรอ โอ้โห
คือตกใจมากเลยเพราะว่าชอบดูหนังสเปนนะ แต่ว่านายแบบนางแบบหรือว่าดาราในสเปนมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเราเปรียบเทียบกับแบบฮอลลีวูดหรือบอลิวูดหรือคนไทยหรือคนจีนหรือเกาหลีอะไรเงี้ย
คนละเรื่องคนละเรื่องใช่ใช่ แต่เขาจะมีความสามารถ Spanish
ใช่ใช่ คือเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือน look แบบ realistic อ่ะ คนจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามาที่เนี่ย เชื่อไหมเพื่อนๆ ผู้ชายหล่อมาก แล้วก็แบบ
ผู้หญิงสวย
เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่ คือแบบ feeling มันเซ็กซี่ มันแบบเป็นละตินผสมแขกอ่ะ คือฝรั่งผสมแขก คือตาสวย เนาะ แล้วก็แบบว่า body ดี ผู้หญิงก็สวยมากคือแบบแต่งตัวเซ็กซี่น่ารัก
สวยแต่งตัวดีน่ารัก
แล้วก็นิสัยน่ารัก เราถ่ายเพื่อนๆเห็นด้วยนะว่าเนี่ยสาวสเปนเนี่ยรูปร่างดีจริงๆ คือคือไม่ได้ธรรมดา หล่อ
เปล่า
อ่านี่เห็นไหม
ไม่มีไม่ได้พูดอะไร
อ่า เนี่ยคุณแม่ก็นั่งมองผู้ชายอยู่ตลอดเวลา
ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
คือวันนี้เราจะเดินช้อปปิ้ง เมื่อวานเราเดินกันเยอะมากแล้วเราก็เหนื่อยมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้ควรจะต้อง relax แล้วรีบเข้านอนแต่วัน
เฮ้ยเจลาเตอร์
อ่า คุณพี่อยากกินเจลาโต้เหรอคะ
พรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะโอเค ร้านนี้ขาย candy shop ค่ะ ขนมน่ากินไหมเอ่
น่ากินแต่กินอย่างนี้จะตายไหม
ย เออ ดีมันเป็นแบบ display สวยๆไง เป็นเมืองช้อปปิ้งค่ะ ตรงนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ไปทางนี้ดีกว่าเนาะโอเค
ใช่ใช่ทางนู้นมันมีอะไร
เราจะเดินเล่นดูเมืองนะคะ วันนี้เมืองสวย ผู้คนที่นี่สวยงาม วันนี้วันเสาร์นะคะ ทุกคนแต่งตัวสวยทุกคน
ดา เป็น
อันนี้เหมือนเป็นโรงแรมนะ คือที่นี่ส่วนใหญ่อะข้างบนจะเป็นโรงแรม แล้วก็ข้างล่างเป็นแบบว่าร้านค้า เพราะว่าค่าเช่าที่ก็น่าจะแพงเขาก็แชร์กันเนาะ อืม โอ้นี่เขาต้องเอาผ้ามาปิดเลยนะ เพราะมันร้อนมาก มันจะทำให้รองเท้าพังเนาะ คือแดดที่นี่มันร้อนจริงๆนะ มันเหมือนเมืองไทยเลยนะ คือเขาติดทะเลด้วยเนาะ อ่า จังหวัดนี้ใกล้กับโมร็อกโกละ แล้วก็ตรงนี้เป็น shopping street นะ วันนี้น่าจะประมาณ สามสิบสาม องศา ซึ่งใกล้เคียงกับเมืองไทยมากเลย เออ เรากินกันไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เหรียญเนาะเมื่อกี้ ก็เท่าไหร่เองอะสี่ แปด สี่ สาม สี่ สี่ สิบหก ประมาณพันหก คือมันเลิศมากอาหารน่ะ และไอ้หอยไอ้ไอ้เลเซอร์ที่กินน่ะ ปกติแล้วถ้ากินที่เมืองไทยเนี่ย มันจานละเกือบแบบแปดร้อยอะ
ใช่
แล้วมาแบบไม่กี่ชิ้นน่ะไอ้นี่มาให้ทั้งจานเลยอะเนี่ยโอโช โอโชเขาดังอยู่นะ Women Secret เออ ไม่เคยเข้าเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็ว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 อุ้ยรองเท้าสวย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่สีแดงชอบนะ กี่บาทอะ
เออไปซื้อแม่ก่อน
ยี่ ร้อยห้าเนี่ย แม่เจ้าคู่ละเกือบสี่พันนะคะคุณ
โอเคมันมาของสวยมาพร้อมราคาเนาะ
ใส่รองเท้าแตะไปก่อนละกัน ไม่ติดหรูนะคะเรา <laughs>
ทำไมไม่เจอรองเท้าทำ
เฮ้ยรองเท้าเขาสวยนะเนี่ยเจ็ดสิบ แต่มันรองเท้าพวกนี้มันเป็นรองเท้าแบบ European มากไง คือมันไปใส่ในเมืองไทยแล้วมันไม่ได้อ่ะ มันมันร้อนอ่ะ อพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ สี่นอนสองน้ำ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน อันนี้สามนอนสองน้ำ ขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน น้ำพุเปิดแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นม้าหมุนนะคะ คุณลุงกำลังปุ่นปั่นม้าหมุนอยู่นะคะ เป็นเครื่องเล่นที่ดีมากเลยอ่ะ ดูสิขายลอตโต้ เนี่ยดูดิ ทำแผงเหมือนบ้านเราเลย ไม่รู้ใครก๊อปใคร อันนี้ถังขยะนะคะ ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ มีร้านรวงเยอะแยะไปหมดเลย คนเยอะวันนี้วันเสาร์ก็มีคนออกมาเดินช้อปปิ้งนักท่องเที่ยว ตอนนี้เรารอพี่สาวคนสวยกำลังซื้อของอยู่นะคะ พี่สาวซื้อขนม ซอกนี้นะคะ เขาเรียกว่า ยาคาซินคนแขกเขาจะอาศัยอยู่กันเนาะ ข้างในเนี่ยนะตอกเนี้ยค่ะ ถ้าเดินเข้าไปก็จะเป็นแหล่งของคนแขกขายของอยู่เยอะแยะเลย ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ เสียงดังเชียว พี่สาวบอกว่ามีงานแต่งงาน มีงานแต่งงานของคนสเปนที่นี่ แต่งยัง แต่งยังคนไหนเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวน่าจะเสื้อสีขาว เจ้าสาวอยู่ไหนอะเจ้าสาว คนเยอะมากแล้วก็เสียงดัง อ๋อ เจ้าสาวชุดสีขาว อุ้ยอย่าเพิ่งจับมือ อ่า โอ้ อันนี้สวยมากเลยอ่ะ ของแบบว่า สวยงาม ร้านนี้ขายของชำร่วยน่ารักเนอะแบบว่าเป็นป้ายแกรนาดาเลย ทุกอย่างนี่ราคานี้หมดเลย เพื่อนๆเคยแบบว่ารู้สึกไหมแบบว่าเห็นอะไรที่มันเยอะแน่นๆมันสวยไปหมดอะสวยไปหมดจนไม่รู้แบบว่าถ่ายไม่หมดอะค่ะเพื่อนๆมันถ่ายไม่หมดจริงๆคืออยากให้เพื่อนๆมาดูเองนะถ้ามีโอกาสมาสเปนต้องมาเมืองนี้ค่ะเออต้องมาเองต้องมาเองจริงอยากให้มาเมืองนี้เลยแกรนาดาอยู่ทางใต้ของสเปนเป็นเมืองที่แบบถ้ามาจากเอ่อบาร์เซโลนาก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนั่งรถไฟมา คุ้มบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็อาหารของช้อปปิ้งอะไรสนุก มันสวยจริงๆมันต้องมาเห็นด้วยตาเนื้อเนาะคือมันเห็นจากเลนส์กล้องอ่ะมันก็สวยในระดับหนึ่งแต่ว่าของจริงมันสวยกว่าเนาะว่าไหม
น่าด่า
มันมี architect มันมีแบบว่า culture มันมีอะไรเรื่องราวบอกประวัติศาสตร์เยอะแยะ
เราสไตล์แบบ
ทุกงานทุกชิ้นคือแบบมันมีความพิถีพิถันในการแบบออกแบบอะเนาะเอางี้ดีกว่าองค์รวมคือสวยหมดสาวสวยน่าจะเป็นแบบว่ามาแบบปาร์ตี้อะไรบางอย่าง Woo! Yay! Wow! Bravo! Love you, love you. Woo! Have fun, girls.
I love you.
Love you too.
Que la pasáis bien.
Woo!
Good, good summer.
Yes! Woo! อย่างที่เห็นนะคะ คนสเปนนี่คือแบบ friendly สุดๆ friendly มาก คือเดินไปไหนเนี่ยแบบขอบอกเลยว่าแบบน้องน้องคนไทยย่อมๆเลย ตรงนี้เป็นตรอกที่แบบว่าเราจะเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามสาวๆที่เขาปาร์ตี้กันไป ไม่รู้เขามีปาร์ตี้อะไรกัน แต่สนุกสนานกันมากเลยเนี่ยดูสิตรอกเล็กๆ ไม่ได้น่ากลัวเลยจริงๆแล้วอะเวลาเราฟังเอ่อหลายๆท่านแล้วเราไม่ได้มาสัมผัสเองอะมันก็อาจจะคิดว่ามันอันตรายแต่จริงๆแล้วมันไม่อันตรายเลยค่ะ คนสเปนเป็นคนที่มีความสนุกสนาน มันเกือบหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ แต่มันยังไม่มืด แล้วก็แบบเราก็มาเดินในซอยแบบว่าที่มันเปลี่ยวๆ
ซอยแค่
ซอยแคบ
ที่เปี่ยวเสียงดัง
อ่ามีแต่เราสองคน แต่ว่ามันไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลย ถ้าเป็นประเทศอื่นนี่ไม่มั่นใจนะ แต่สเปนนี่คือแบบ
ๆบาร์เซโลนาแพทยังไม่กล้าเดินเลยก็แพทบอกพี่ติ๊กว่าเราจะเข้าซอกเนี่ย
คือเราเราได้ยินมาจากทางอื่นไง
ได้แบบ เราก็ต้องลด
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเที่ยวตรงไหนกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะ
สาวๆอยู่ตรงนี้แก
มันไม่น่ากลัวเลย สาวๆเขาไปปาร์ตี้ต่อตรงนั้นกันนะคะ น่าจะเป็น prom queen อะไร something อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ดีกว่าไหม ทางนี้ หรือทางนี้ หรือทางนี้เราเพิ่งมา เราไปทางไหนดีคะ สามแยกของชีวิต อันนี้ อันนี้ อ่ะ ได้ค่ะ ดอกไม้ ไม่รู้ดอกอะไรอ่ะ แมกโนเลียเหรอ อ๋อ พี่สาวบอกว่าเป็นดอกแมกโนเลีย ตรงนี้เมื่อกี้เราเดินออกมาแล้วเราเจอ square แบบนี้นะคะ ผู้คนก็มานั่งเล่นนั่งพักผ่อนโอ้ดูสิแม้ถนนยังเป็นขาวดำเลยดูสิเห็นไหมรู้เลยว่าเป็นทางไฮโซ เนี่ยดูสิ ร้านเลินนี่ ดูสิ ตรงนี้เขาดีมากเลยเขาทำที่บังแดดให้ เหมือนกับว่าแบบเอาเดินไปไม่ร้อนนะจ๊ะ ตรงนี้เราเดินมาถึงอีกแยกหนึ่งแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนเมืองใหม่เนาะแต่ช้อปปิ้ง
อ่า อันนี้แต่ว่าจริงๆตึกก็สวยนะคะ ตึกสวยมาก อ่า แก๊งนี้โผล่มามุมนี้อีกแล้วค่ะ ตรงนี้เหมือนดูเป็นเมืองใหม่เนาะ เมืองเก่าเมืองใหม่สลับกันไป รถทำความสะอาดถนนมานะคะ ตอนนี้กำลังปัดกวาดถนนอยู่ อันนี้ต้นส้มนะคะ ต้นส้มจริงๆนะ